โอ้ย สวัสดีครับผม นี่ก็มาพ้อกับลุงกันพี่น้อง ลุงกันลุยทุ่งครับผม มื้อนี้ก็มาลุยทางวัดสิงห์คือเก่าพี่น้อง มากับพรานใหญ่เพิ่นละ เพิ่นกำลังใส่อยู่พี่น้อง
มาใส่เบ็ดนำกัน
เบ็ดเข้ายาวเลยพี่น้อง เบ็ดผูกครับผม หมายแต่ละหมายพี่น้องเอ้ย สวยงามมากครับผม <laughs> แต่สำคัญว่าปลาสิมีบ่มียังบ่รู้พี่น้อง เดี๋ยวจังค่อยลุ้นพี่น้อง มาแลงลุ้นกันอีกเที่ยวหนึ่งครับผม ก่อนนอนก่อนพักเนาะ แม่นบ่พราน
แม่นแม่น
ลุ้นอีกเที่ยวหนึ่งพี่น้อง นี่ใส่เดือนครับผม ตรงนี้วิธีเสียบพี่น้อง นี่พี่น้อง เบ็ดเบอร์ 1 ตาชมพูตัวนั้นปะ เบอร์ 1 ตาชมพูพี่น้อง พรานเพิ่นเลือกใส่แต่เบอร์นี้พี่น้อง เพราะว่ามันแข็งดี
1 โอ
ก็บ่ได้โฆษณาให้ไผเด้อพี่น้อง เอาตามที่เคยใส่ครับผม
ก็บ่อ่อน ยามปลากินดึงมาก็บ่อ่อน ก็หลุด
ครับครับ
แข็ง
ไป เดี๋ยวมาแลงตอนยามเนี่ยลุ้นกันทีนึงครับผม
ไป ไป ไป
วัดสิงห์พี่น้อง มาไกล ข้ามจังหวัดเลยครับผม เดี๋ยวเจอกันอีกทีนึงครับผม ยามเที่ยวแรกกันพี่น้อง ไปไว้พักโดนเติบครับผม พรานต่อเพิ่นไปยามหลังแรกเพิ่นโดนเลยพี่น้อง มันปลาไหลตัวงามขนาด ยามกันเลยครับผม มาหลังแรกก็ดึงเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ดึง มาเบิ่งกันเลยครับ มันปลาอีหยังครับผม <laughs> ปลาอีหยัง เข็งบ่ โอ้ เข็งปิ่งเลยพี่น้องเอ้ย เข็งครับเข็ง ไปไปไป ดึง เอายากครับพี่น้อง พันปลาหยา ปัญหาครับ ปลาไหลก็บ่มี ปลาไหลน้อยมันกินพี่น้อง โอ้ย งามพี่น้อง งาม โอ้โห หลังแรกพี่น้อง โอ้โห สวยครับ สวย สวยจัด แรก หลังแรก หลังแรกก็หมานเลยครับผม ใส่เสริมไว้พี่น้อง ยามออกแล้วก็ใส่ไว้ อื่นเช้ามาเบิ่งกันอีกทีนึง เที่ยวแรกครับ เที่ยวแรก เที่ยวแรกหลังแรกเลยครับผม มาทุ่มไว้พี่น้อง ลุ้นหลังต่อไปครับผม หลังใดบ่ดึงสิบ่เบิ่งพี่น้อง ผมว่าคือสิบ่หลอนดอก หลอนบ่ ฮะ สิบ่หลอนพี่น้อง มาเบิ่งหลังนี้พี่น้อง หลังที่สามครับผม เข่งติ่งกันเข่งเข่งพี่น้อง ยังบ่น้อ ยังบ่น้อ ที่สาม ยังบ่น้อ โอ้ย มันตาย มันตายพี่น้อง ไปละ พี่ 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 โอ้ย ไป ไป ไปจังเดียวเนาะ เกี่ยวดึงแฮงขนาดเลยนะ นี่ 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 สวยครับ สวย นี่ กด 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 สองแต้ม สองแต้มพี่น้อง สองแต้ม ใส่ไว้ต่อเลยครับผม ผม วางให้ถึงดินครับผม ยัดลงดินจักหน่อย กันปลาน้อยกิน ไป ลุ้นต่อไปครับผม ดึงอีกแล้วพี่น้อง ดึงอีกแล้วครับผม แข็งอิงติ้งครับ แข็งอิงติ้ง อิงติ้ง อิงติ้ง ยังบ่ ยังบ่ ยังบ่ครับ ยังบ่ ตัวนี้บ่สู้มือ คันมันอยู่กับมันตายแล้วพี่น้อง โอ้ ยังครับ ยัง ยังอยู่ โอ้ย ปลาไหลพี่น้องเอ้ย งามทั้งนั้นนะครับผม ว้าว สวยขนาดนั้นครับ สามแต้มงามๆ ครับ ยามหกหลัง เจ็ดหลัง เสียบเงียบไว้อีกพี่น้อง รอบเช้าอีกทีนึงครับผม หลังต่อมาพี่น้อง หลังติดๆ กันเลยครับผม ขึ้นมาอยู่เทิงเลยพี่น้อง นี่ครับ โอ้ย เหลืองไอ้ไห้เลยครับผม บ่ทันตาย บ่ทันตายพี่น้อง บ่ทันตายครับผม บ่ทันตาย ตัวใดบ่ทันตายเอายากแน่พี่น้อง ดึงสูงมือ โอ้ย ติดเกาะปากแข็ง ตาย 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 เอาไง โอ้ เก็บไปแล้ว เก็บไปแล้ว เดี๋ยวไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องเนาะ อันที่ถ่ายเบิดก็ใช้เวลาโดนครับผม เดี๋ยวยามแล้วจั่งค่อยเบิ่งกันพี่น้องว่าจะได้ส่ำใดครับผม สำหรับรอบตอนหัวค่ำครับผม ตอนนี้ก็ยามรอบแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานเลยครับ ตอนนี้ก็อยู่ทางนาพี่น้อง ฮอดบ่อนพักบ่อนเซาแล้วเนาะ โอ้ย จะแม่นเหมาะพี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ย ข้างนาเพิ่น ขอเพิ่นพักเพิ่นอาศัยพี่น้อง เพราะว่าหม่องนี้ก็เคยมาพักมาเซาเทื่อนึงพี่น้อง แม่นเพิ่นดีเจ้าของไฮ่เจ้าของนาก็ได้เนาะ พักแล้วก็กินข้าวกินน้ำแล้วก็สินอน ตี 3 ตี 4 ก็สิลุกไปยามต่อแม่นบ่ พราน ต่อ เดี๋ยวเบิ่งผลงานรอบแรกพี่น้อง รอบหัวค่ำครับผม เป็นจั่งใด
เปิดถังรถ
เบิ่งทั้งสองคนนี่ละ ของคนสอดแล้วก็ของผมเองพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยครับ อุ้ย มาเบิ่งพี่น้อง นี่ครับ ผลงานรอบค่ำพี่น้อง รอบหัวค่ำครับผม นี่ตัวงามพี่น้อง ก็ได้สมสมควรอยู่ครับผม ประมาณจัก 10 กว่าแต้มละมั้งเนาะ ได้อยู่ดอก ได้อยู่ดอก
10 กว่าแต้ม
ตัวงามๆครับผม มาเบิ่งของพรานซอเพิ่นพี่น้อง โอ้ย จะเป็นเพิ่นเสียงดีเนาะ เอาน้ำแข็งถมไปเบิดเลยพี่น้องเอ้ย
ไม่เห็นเนาะ
พู้นล่ะ นี่ก็บ่น้อยพี่น้อง พู้นล่ะ โอ้ย เพิ่นว่าบ่ได้บ่ได้เด้ ถาม <laughs> มันตั๋วเป็น <laughs> เอาเท่านี้พี่น้อง
โอ้
เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าจั่งได้พ้อกันใหม่ครับผม
เช้าค่อยว่ากันใหม่
สำหรับคืนนี้ก็นอนพักผ่อนก่อนพี่น้อง เดี๋ยวจั่งพ้อกันใหม่ครับผม ท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอขอบคุณเลยแล้วครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับพรุ่งนี้เช้า สวัสดีครับ